สวัสดีครับ ผมชื่อต้นสกุลบริบูรณ์นะครับ ตอนนี้เปิดกิจการเป็นคลินิกกายภาพบำบัด วันนี้มาอบรมคอร์ส kinesio tape 1-2 นะครับ ก็ได้ความรู้มากมายนะครับ จริงๆเคยอบรมเมื่อหลายปีที่แล้ว แต่ว่ามาอบรมคราวนี้รู้สึกว่ามีข้อมูลที่อัปเดตมากขึ้น ก็จะเอาความรู้ตรงนี้ครับไปประยุกต์ใช้กับคนไข้ในคลินิกนักกีฬาที่คลินิกได้ดูแลอยู่ ที่สำคัญที่สุดก็คือจะเอาความรู้ที่ได้ใน 2 วันนี้ครับไปแชร์และส่งต่อให้กับบุคลากรใน องค์กรเพื่อประยุกต์ใช้กับคนไข้ต่อไปครับผม
ตัว fingerprint เนี่ย มันจะทำให้เกิด micro grip นะครับ ก็คือสัมผัสที่ละเอียดอ่อน
ค่ะก็สวัสดีค่ะ ชื่อภาวินีหฤทัยชื่นนะคะ เป็นอาจารย์จากคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ จากที่ได้มาเรียนใช่ไหมคะในคลาสนี้ค่ะ ก็ทำให้เข้าใจเรื่องของหลักการใช้เทปมากขึ้นจากเดิมเนี่ย เราคิดว่าการติดเทปเนี่ยมันก็สามารถติดไปเลยแบบไม่ต้องมีหลักการอะไรที่เราต้องเข้าใจมาก แต่พอได้มาเรียนก็ทำให้เราเข้าใจว่าอ้อแต่ละเทคนิคนะมันมีที่มาที่ไปอย่างนี้ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องตรวจประเมินร่างกายก่อนที่จะติดทุกครั้งค่ะ <laughs> ซึ่งจากเดิมนี่เราอาจจะมิสตัวนี้ไป แต่พอได้มาเรียนเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าเราจะต้องตรวจร่างกายยังไงให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ก็นับว่าเป็นคอร์สที่มีประโยชน์นะคะสำหรับ ไม่เพียงแต่นักกายภาพบำบัดค่ะ แต่ว่ารวมถึงแบบทุกคนที่สนใจเรื่องของการใช้เทปในการรักษานะคะ ก็คิดว่าสามารถที่จะมาเรียนแล้วก็มา enjoy ในคลาสนี้กันได้เหมือนกันทุกคนค่ะ
ก็สวัสดีครับผมนนท์นะครับมาจากกัญญาคลินิกนะครับ
สวัสดีค่ะชนิษฐานะคะมาจากกัญญาคลินิกค่ะ
ก็ได้รู้หลักการของการแปะเทปครับเพิ่มขึ้นลึกขึ้นนะครับแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์การแปะเทปเนี่ยครับกับคนไข้ได้หลากหลายมากขึ้นหรือในคนที่ออกกำลังกายนักกีฬาต่างๆด้วยครับ
ค่ะรวมถึงเทคนิคการรักษาที่การแปะเทปในลักษณะต่างๆที่ละเอียดมากขึ้นนะคะ